เป็นข่าวช็อกที่ถูกตั้งคำถามนับตั้งแต่วินาทีแรกถึงสาเหตุที่นำไปสู่การเสียชีวิตของชาวต่างชาติพร้อมกัน 6 ศพคาห้องพักโรงแรมหรูกลางกรุงทั้ง 6 ศพถูกพบเสียชีวิตอยู่ภายในห้องเดียวกันแบบไร้บาดแผลไร้ร่องรอยต่อสู้ หักหลังทางธุรกิจล้างแค้นลัทธิประหลาดหลายข้อสันนิษฐานถูกตั้งขึ้นทันทีเพื่อค่อยๆคลี่คลายความเป็นไปได้กระทั่งล่าสุดแนวทางสืบสวนสอบสวนให้น้ำหนักจากการสอบปากคำพยานไปที่ปมเรื่องเงินที่นำไปสู่การล้างหนี้ Dailynews Online ย้อนสรุปข้อมูลตั้งแต่การเดินทางเข้าออกของแต่ละคนพบทั้ง 6 คนมีทั้งเดินทางเข้าออกไทยมาแล้วนับ 10 ครั้งไปจนถึงการเดินทางเข้าออกเพียงครั้งเดียวซึ่งมี 3 คนการเข้ามาครั้งล่าสุดต่างคนต่างเดินทางเข้ามาโดยมีทั้งที่เดินทางเข้ามาวันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 7 และวันที่ 12 กรกฎาคมมี 3 คนในจำนวน 6 คนเป็นชาย 3 คนหญิง 3 คนทั้งหมดเป็นคนเวียดนามมี 2 คนที่ถือสัญชาติอเมริกันการเข้าพักโรงแรมหรูย่านราชประสงค์มีการกระจายกันเข้าพัก 5 ห้องเป็นชั้น 7 จำนวน 4 ห้องและชั้น 5 จำนวน 1 ห้องซึ่งเป็นห้องที่เกิดเหตุทั้งหมดเสียชีวิตราวช่วงบ่ายของวันที่ 15 กรกฎาคมก่อนถูกแม่บ้านพบศพในวันที่ 16 กรกฎาคมหลังโรงแรมไม่สามารถติดต่อผู้เข้าพักได้ทั้งที่ถึงเวลาเช็คเอาท์แล้วข้อสันนิษฐานมูลเหตุมาจากเรื่องเงินค่อนข้างชัดเจนเนื่องจากในกลุ่มผู้เสียชีวิตที่เป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างถนนอยู่ที่เวียดนามและมีการตกลงร่วมลงทุนสร้างโรงพยาบาลในประเทศญี่ปุ่นเป็นเงินไทยมูลค่าประมาณ 10 ล้านบาทกับหนึ่งในผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้ชักชวนแต่เนื่องจากไม่มีความคืบหน้าทำให้มีการทวงถามเงินคืนและนัดหมายเคลียร์ปัญหาที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ติดขัดการขอวีซ่าจึงเปลี่ยนเป้าหมายการพูดคุยมาที่ประเทศไทยแทนการปิดชีพจากหลักฐานพบมีการดื่มชากาแฟที่มีส่วนประกอบสารพิษปะปนจึงน่าจะเป็นต้นเหตุให้เสียชีวิตเพราะไม่ปรากฏร่องรอยบาดแผลอื่น ขณะที่จากข้อมูลเดิมพบการจองพักไว้ 7 คนเข้าเช็คอินเพียง 5 คนแต่พบมี 6 ศพนั้นข้อมูลชัดเจนว่ามี 1 คนเป็นน้องสาวหนึ่งในกลุ่มที่เข้าพักพร้อมกันและเดินทางกลับเวียดนามไปตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคมส่วนอีกคนที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเป็นสามีภรรยากันจึงเช็คอินเพียงคนเดียวคดีนี้ไม่ปรากฏบุคคลแปลกปลอมร่วมเข้าพักหรือบุคคลปริศนาอื่นจึงสันนิษฐานว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลของทั้ง 6 คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งหรือองค์กรอาชญากรรมที่มาก่อเหตุในไทย Dailynews Online ขยายข้อมูลเพิ่มเติมอาชญากรรมในห้องปิดมักมีปมเหตุจากเรื่องใด และความยากง่ายในการคลี่คลายคดีกับรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลรองอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมม.รังสิตให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าโดยทั่วไปอาชญากรรมในห้องปิดตายพบได้หลากหลายประเด็นเช่นเหตุทุบตีทำร้ายร่างกายจากคู่รักสุดท้ายลงมือฆ่ากันหรือคนร้ายแอบลักลอบปีนเข้ามาฆาตกรรมเหมือนคดีก่อนหน้านี้ที่เคยเกิดขึ้นแต่คดีที่มาก่อเหตุสังหารหมู่เช่นนี้มักไม่ค่อยพบเห็นเพราะว่าผู้ก่อเหตุจะต้องมีสาเหตุโกรธเคืองกับคนหลายคนพร้อมกันในเวลาเดียวกันจึงวางแผนก่อเหตุสังหารหมู่ทั้งหมดส่วนการไขคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่ปิดรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ระบุโอกาสรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อตรวจสอบจะครบถ้วนสมบูรณ์มากกว่าพื้นที่เปิดเช่นพบศพในป่าพยานบุคคลหรือภาพจากกล้องวงจรปิดจะไม่มีส่วนหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อาจถูกลบเลือนในหลายอย่างแต่สำหรับคดีในพื้นที่ปิดจะสามารถหาภาพจากกล้องวงจรปิดได้ร่องรอยหลักฐานต่างๆมีโอกาสถูกทำลายน้อยลงซึ่งปกติการสืบสวนของตำรวจจะใช้หลายวิธีควบคู่กันเช่นทีมอากาศคือทีมที่ไปดูแลในส่วนกล้องวงจรปิดดูการเข้าออกของผู้คนช่วงเวลาต่างๆส่วนทีมภาคพื้นดินจะทำหน้าที่หาพยานบุคคลว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างมีใครเข้าออกในที่เกิดเหตุและทีมนิติวิทยาศาสตร์ก็จะหาหลักฐานเก็บรอยเท้าในที่เกิดเหตุซึ่งแตกต่างจากการพบศพในที่เกิดเหตุที่เป็นพื้นที่เปิดเนื่องจากสภาพแวดล้อมในที่เกิดเหตุเปลี่ยนไปมากและยากในการเก็บหลักฐานมากกว่า กลับมาติดตามความเคลื่อนไหวทุกแง่มุมอาชญากรรมที่น่าสนใจได้กับเจาะข่าวดังที่ Dailynews Online ค่ะ